สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับรุ่นคลังสมบัตินะครับเป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณรุ่นแรกนะครับเป็นท้าวเวสสุวรรณรุ่นแรกเลยของหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วน นะครับรุ่นนี้เล่นหากันนะฮะเนื้อองค์นี้เป็นเนื้อทองทิพย์นะครับลงยาเขียว นะครับเนื้อทองทิพย์ลงยาเขียว สวยนะครับผม สวยเข้มขลังตามแบบฉบับท้าวเวสสุวรรณ องค์นี้หมายเลข89นะครับหมายเลข2หลักเองนะครับ แล้วก็ตอกโค้ดโชคดีทางขวา มาพร้อมกล่องเดิมๆ นะครับ ถ้าสนใจนะครับติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทร 0969540808 หรือ 0814203001 ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแล้วท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ